Bill Gates มหาเศรษฐีชั้นนำของโลก และเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Microsoft กล่าวในบางช่วงบางตอนของงานสัมมนาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศว่า ส่วนตัวนั้นแล้วชอบลงทุนในสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มหรือโรงงาน หรือบริษัทใดๆก็ตามที่มีผลิตภัณฑ์ออกมา แต่ไม่เคยมีความสนใจในคริปโตเคอเรนซีหรือ เอ็น เอฟ ที เลย อีกทั้งส่วนตัวนั้นก็ยังไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในระยะสั้นและระยะยาว นอกจากนี้ก็ยังได้ตั้งข้อสังเกตอีกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลบางประเทศนั้น ถูกออกแบบมาพัฒนาเพื่อที่จะเลี่ยงภาษีหรือกฎเกณฑ์ของรัฐบาล กระแสของ เอ็น เอฟ ที มันตรงกับทฤษฎีของคนโง่ หรือ Get the Fool Theory โดยเฉพาะในทฤษฎีที่นักลงทุน เชื่อว่าสินทรัพย์ใดๆก็ตาม ที่มีราคาแพงเกินกว่าความเป็นจริงไปมากแล้ว แต่นักลงทุนเหล่านั้นก็คิดที่จะลงทุนในสิ่งนั้นต่อ นอกจากนี้ Bill Gates ก็ยังได้แอบแซะผลงานศิลปะในรูปแบบ เอ็น เอฟ ที ในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Bored Ape Yacht Club ในทำนองที่ว่าเห็นได้ชัดว่าภาพลิงดิจิตอลที่มีราคาอันแสนแพงนั้นช่วยให้โลกดีขึ้นอย่างมาก ซึ่งที่ผ่านมา Bill Gates ก็ได้ออกมาพูดถึงสกุลเงินดิจิตอลในหลายครั้ง โดยเจ้าตัวยืนยันเสียงแข็งว่าไม่คิดที่จะลงทุนในเงินสกุลเหล่านี้แม้แต่บิตคอยน์ก็ตาม